สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูศรีสุดาคณะสิริวงศ์นะคะ กับการเรียนรายวิชาสังคมศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะสำหรับการพบกันของเราในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นครั้งที่ 10 แล้วค่ะ วันนี้นะคะยังไงแล้วถ้าเรียนศึกษาเสร็จแล้วขอให้เรียนตอบคำถามครูท้ายคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีค่ะ ซึ่งการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีของเราเนี่ยก็จะมี 3 ลักษณะใหญ่ๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มแรกเลยก็คือแผ่นธรณีเคลื่อนที่ออกจากกันค่ะ แผ่นธรณีเคลื่อนที่ออกจากกันนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะนี้กับลักษณะนี้นะคะ เกิดจากแรงดันในชั้นฐานธรณีภาคนะคะ ดันให้แผ่นธรณีโก่งตัวขึ้นจนเกิดเป็นรอยแยก ทำให้แมกมาที่อยู่ภายในนะคะ ดันตัวออกมาแล้วก็เป็นเหตุให้แผ่นธรณีเคลื่อนออกจากกันนั่นเองค่ะ บริเวณรอยแยกนะคะ มีการเคลื่อนที่ของแมกมาแล้วก็ลาวาภูเขาไฟค่ะ แล้วก็เมื่อมันปะทุออกมานะคะ มันก็จะสร้างเป็นสันฐานใหม่ เช่นสันเขากลางมหาสมุทรเองนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของแมกมาที่ ดันตัวขึ้นมานะคะก็จะกลายเป็นสันเขากลางมหาสมุทรลักษณะนี้นี่เองนะคะ จุดขาวๆตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะภูเขาเมื่อมันดันตัวแล้วก็แผ่นเปลือกโลกก็ยุบตัวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เองนะคะอันต่อมาค่ะ แผ่นธรณีเคลื่อนที่เข้าหากันค่ะ แผ่นธรณีเคลื่อนที่เข้าหากันนะคะ ก็คือการที่แผ่นธรณีประทะกันบริเวณเขตมุดตัวนะคะ ซึ่งก็เป็นสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง แล้วก็ทำให้เกิดสันฐานภูมิประเทศที่เป็นเทือกเขาขนาดใหญ่ที่อยู่ตามขอบทวีปนั่นเองนะคะ แล้วก็ในเขตเทือกเขาใหญ่ก็จะมีการคดโค้งเลื่อนเหลื่อมของโครงสร้างของธรณีต่างๆ มากมายเลยทีเดียวค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นภาพธรณีมหาสมุทรเคลื่อนที่ประทะกันนะคะ อันนี้เห็นไหมเกิดเป็นเทือกเขาตรงขอบทวีปเยอะแยะมากเลยเห็นไหมนักเรียนนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ บางส่วนก็เกิดเป็นภูเขาไฟกลางเกาะญี่ปุ่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของแผ่นธรณีมหาสมุทรปะทะกันกับแผ่นทวีป แผ่นธรณีทวีปนั่นเองนะคะ ก็เกิดเป็นแนวภูเขาไฟรูปคดโค้งนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเกิดร่องลึกก้นมหาสมุทรนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีแผ่นธรณีเคลื่อนที่ผ่านกันนั่นเองค่ะ แผ่นธรณี2แผ่นเคลื่อนที่ผ่านกันในแนวราบนะคะ สามารถเกิดได้บนทวีปแล้วก็ในมหาสมุทรด้วยเช่นกันนะคะยกตัวอย่างเช่นที่เห็นได้ชัดเลยก็คือรอยเลื่อนเซนต์แอนเดรียสนะคะ แล้วก็รอยเลื่อนบริเวณสันเขากลางมหาสมุทรนั่นเอง นี่เห็นไหมเห็นชัดมากๆเลยนะจ๊ะ นี่รอยเลื่อนเซนต์แอนเดรียสนะคะ นอกจากนี้ก็มีบริเวณที่เป็นแผ่นธรณีทวีปชนกันด้วยนั่นเองนะคะ พอชนกันแล้วนะคะ ก็ทำให้เกิดเป็นแนวเทือกเขาต่างๆนั่นเองนะคะ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของแผ่นธรณีนะคะ เคลื่อนที่ชนกันนะคะ เกิดเป็นเทือกเขาหิมาลัย ทีนี้เรามาดู วีดีทัศน์นี้เพื่อความเข้าใจมากขึ้นค่ะ
การศึกษาการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคตามทฤษฎีการแปรสัณฐาน จะสามารถทำให้เราทราบถึงปรากฏการณ์ต่างๆ ทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นบนโลกของเราได้
การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคตามทฤษฎีการแปรสัณฐานจำแนกได้ 3 ลักษณะได้แก่ 1. แผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่แยกออกจากกัน 2. แผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่เข้าชนกัน 3. แผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่เฉียดข้างกัน ซึ่งการเคลื่อนที่ทั้ง 3 ลักษณะนี้ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาได้หลากหลาย ได้แก่ แผ่นดินไหว การระเบิดของภูเขาไฟ การพุของหินหลอมละลาย การยกตัวและทรุดตัวของเปลือกโลก ตลอดจนกระบวนการแปรสภาพของหินเนื่องจากแรงกระทำและความร้อน
การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคตามทฤษฎีการแปรสัณฐานลักษณะที่ 1 คือ การที่แผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่แยกออกจากกันทำให้เกิดภูมิประเทศและปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้น ตั้งแต่เทือกเขากลางมหาสมุทร หุบเขาทรุดตัว การเกิดพื้นทะเลใหม่ และการเกิดแผ่นดินไหวตามที่ต่างๆ
เมื่อแผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่แยกออกจากกันทำให้เกิดช่องว่าง ซึ่งอำนวยให้วัสดุจากชั้นเนื้อโลกที่มีลักษณะหยุ่นตัวและมีความร้อนสูง แทรกดันขึ้นมาได้ทำให้ปรากฏภูมิประเทศใต้ทะเลเป็นเทือกเขากลางสมุทรหรือ Mid Oceanic Ridge แต่หากเกิดบนทวีปจะปรากฏภูมิประเทศเป็นหุบเขาทรุดตัวก่อน แล้วจึงจะตามมาด้วยการเกิดเป็นพื้นมหาสมุทรที่มีเทือกเขากลางสมุทรเกิดขึ้นต่อมา กระบวนการนี้เริ่มต้นจากแผ่นธรณีภาคเกิดการแตก อันเนื่องมาจากการถูกพาให้เคลื่อนที่ไปทางด้านข้าง ด้วยกระแสหมุนวนในชั้นฐานธรณีภาค ประกอบกับมีการดันตัวของแมกมาในชั้นธรณีภาค จนแมกมาสามารถถ่ายโอนความร้อนสู่ชั้นเปลือกโลกได้ อุณหภูมิและความดันของแมกมาจึงลดลง เป็นผลให้เปลือกโลกตอนบนทรุดตัว กลายเป็นหุบเขาทรุดตัว มีรอยเลื่อนมากมาย รอยเลื่อนเกิดจากการที่ชั้นหินถูกดึงแยกจนแตกเปราะ และมีการเลื่อนตัวปกติ จึงเรียกรอยเลื่อนนี้ว่ารอยเลื่อนปกติหรือ normal fault เมื่อแมกมาเคลื่อนตัวแทรกขึ้นมาตามรอยแตก จะทำให้แผ่นธรณีภาคเคลื่อนตัวแยกออกไปทั้งสองข้าง พื้นทะเลจะขยายกว้างออกไปทั้งสองด้าน เกิดเป็นพื้นทะเลใหม่ขึ้น การดันตัวของแมกมาในชั้นธรณีภาค การแตกของแผ่นธรณีภาค ตลอดจนการทรุดตัวของเปลือกโลกตอนบนนี้ ล้วนแต่ประกอบกับการเคลื่อนที่ของวัสดุในระดับความรุนแรงต่างๆ ส่งผลให้เกิดคลื่นไหวสั่นสะเทือน และพัฒนาไปเป็นปรากฏการณ์แผ่นดินไหว โดยเฉพาะแผ่นดินไหวระดับตื้นในความลึกเพียงไม่กี่สิบกิโลเมตรได้
การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคตามทฤษฎีการแปรสัณฐานลักษณะที่ 2 คือ การที่แผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่เข้าชนกัน ซึ่งแบ่งออกได้เป็น 3 ลักษณะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดลักษณะภูมิประเทศและปรากฏการณ์ต่างๆ ได้เช่นกัน
กระบวนการแผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่เข้าชนกันเกิดได้ 3 ลักษณะได้แก่ 1. แผ่นมหาสมุทรชนกับแผ่นมหาสมุทรเกิดเป็นร่องลึกใต้มหาสมุทรหรือ Trench และแนวเกาะภูเขาไฟรูปโค้งหรือ Volcanic Island Arc กระบวนการนี้เกิดจากแผ่นมหาสมุทรแผ่นหนึ่งมุดลงใต้อีกแผ่นหนึ่ง แนวรอยต่อระหว่างการมุดตัวนี้เกิดเป็นร่องลึกใต้มหาสมุทรหรือ Trench ด้านปลายของแผ่นที่มุดลงจะหลอมตัวกลายเป็นแมกมาและปะทุขึ้นมาเป็นเกาะภูเขาไฟที่โผล่พ้นระดับน้ำทะเลบนแผ่นมหาสมุทรอีกแผ่นหนึ่ง เกาะภูเขาไฟนี้มักเกิดขึ้นเป็นแนวโค้งขนานไปตามขอบแผ่นมหาสมุทรจึงเรียกลักษณะนี้ว่าแนวเกาะภูเขาไฟรูปโค้งหรือ Volcanic Island Arc การมุดตัวของแผ่นธรณีภาคและการปะทุของแมกมาขึ้นมาบนแผ่นมหาสมุทรอีกแผ่นหนึ่งนี้ อาจส่งผลให้เกิดคลื่นไหวสะเทือนและพัฒนาไปเป็นปรากฏการณ์แผ่นดินไหวระดับตื้นถึงระดับลึกหลายร้อยกิโลเมตรได้เช่นกัน และการปะทุของแมกมาขึ้นมาบนแผ่นมหาสมุทรอีกแผ่นหนึ่ง ก็อาจนำไปสู่ปรากฏการณ์การระเบิดของภูเขาไฟหรือการทะลักขึ้นมาของลาวา ลักษณะที่ 2 คือแผ่นมหาสมุทรชนกับแผ่นทวีป ซึ่งทำให้เกิดเป็นร่องลึกใต้มหาสมุทรหรือเทรนช์เช่นเดียวกับแผ่นมหาสมุทรชนกับแผ่นมหาสมุทรและแนวภูเขาไฟรูปโค้งหรือ volcanic arc กระบวนการนี้เกิดจากแผ่นมหาสมุทรซึ่งปกติจะมุดลงใต้แผ่นทวีปทำให้เปลือกโลกยกตัวขึ้นเป็นแนวสูงตามขอบแผ่นศิลาภาคปรากฏเป็นแนวเทือกเขาคดโค้งทางด้านแผ่นทวีปแนวรอยต่อระหว่างการมุดตัวนี้เกิดเป็นร่องลึกใต้มหาสมุทรหรือเทรนช์ ตามแนวเทือกเขาคดโค้งอาจเกิดแนวภูเขาไฟซึ่งมาจากแผ่นมหาสมุทรที่มุดลงและหลอมตัวกลายเป็นแมกมาแทรกดันขึ้นมาหรือกลายเป็นลาวาปะทุขึ้นมาเป็นภูเขาไฟบนแผ่นทวีปร่วมด้วยได้ภูเขาไฟที่เกิดขึ้นนี้มักเกิดขึ้นเป็นแนวโค้งขนานไปตามขอบแผ่นทวีป จึงเรียกลักษณะนี้ว่าแนวภูเขาไฟรูปโค้งหรือ volcanic arc การมุดตัวของแผ่นธรณีภาคและการปะทุของแมกมาขึ้นมาบนแผ่นทวีปนี้ อาจส่งผลให้เกิดคลื่นไหวสะเทือนและพัฒนาไปเป็นปรากฏการณ์แผ่นดินไหวระดับตื้นถึงระดับลึก และเช่นเดียวกันกับปรากฏการณ์ที่เกิดจากกระบวนการแผ่นมหาสมุทรชนกับแผ่นมหาสมุทรการประทุของแมกมาขึ้นมาบนแผ่นทวีปก็อาจนำไปสู่ปรากฏการณ์ระเบิดของภูเขาไฟ ลักษณะที่ 3 คือแผ่นทวีปชนกับแผ่นทวีปเกิดเป็นเทือกเขาสูงเป็นแนวยาวขนานกับขอบแผ่นศิลาภาคเนื่องจากแผ่นธรณีภาคแบบนี้มีความหนามากดังนั้นเมื่อชนกันจึงทำให้แผ่นทวีปหนึ่งมุดลงและดันให้อีกแผ่นทวีปหนึ่งเกยทับขึ้นมาทำให้เกิดปรากฏการณ์พิเศษคือเปลือกโลกส่วนทวีปมีความหนามากกว่าปกติมากโดยหนาประมาณ2เท่าของความหนาปกติ เทือกเขาสูงเป็นแนวยาวที่เกิดจากกระบวนการแผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่เข้าชนกันนี้ปรากฏภูมิประเทศเป็นแนวยกตัวสูงและยาวมีรอยคดโค้งและรอยเลื่อนมากมาย กระบวนการนี้เรียกว่าเกิดกระบวนการบรรพตรังสรรค์หรือโอโรจินี รอยคดโค้งหรือชั้นหินคดโค้งเกิดจาก การที่ชั้นหินถูกบีบอัดให้โค้งงอเป็นโครงสร้างประทุนและโครงสร้างประทุนหงาย รอยเลื่อนเกิดจากการที่ชั้นหินถูกบีบอัดจนแตกเปราะและมีการเลื่อนตัวย้อนจึงเรียกรอยเลื่อนนี้ว่ารอยเลื่อนย้อนมุมต่ำหรือ Thrust Fault การบีบอัดนี้ทำให้แรงดันในหินเพิ่มขึ้นซึ่งอาจส่งผลให้เกิดกระบวนการแปรสภาพในหินดังนั้นจึงเกิดแนวการแปรสภาพบริเวณไพศาลหรือ Regional Metamorphism ร่วมอยู่ด้วยได้ สรุปได้ว่ากระบวนการแผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่เข้าชนกันทำให้เกิดลักษณะทางธรณีวิทยาที่สำคัญคือ แนวชั้นหินคดโค้ง รอยเลื่อนย้อนมุมต่ำ แนวบรรพตรังสรรค์ และแนวการแปรสภาพ การมุดตัวและดันให้อีกแผ่นทวีปหนึ่งเกยทับขึ้นมาของแผ่นธรณีภาคอาจส่งผลให้เกิดคลื่นไหวสะเทือนและพัฒนาไปเป็นปรากฏการณ์แผ่นดินไหวระดับตื้นถึงระดับลึกได้ การเรียงรายของจุดกำเนิดแผ่นดินไหวจากระดับตื้นลงไปถึงระดับลึกจะสอดคล้องกับแนวมุดตัวของแผ่นศิลาภาค การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคตามทฤษฎีการแปรสันฐานลักษณะสุดท้ายคือ กระบวนการแผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่เฉียดข้างกัน เกิดเป็นรอยเลื่อนแปรสภาพขนาดใหญ่หรือ Transform Fault การเคลื่อนที่ที่ทำให้เกิดรอยเลื่อนแปรสภาพขนาดใหญ่หรือ Transform Fault นี้เกิดได้ทั้งในแผ่นธรณีภาคชนิดแผ่นมหาสมุทรและแผ่นทวีป เนื่องจากอัตราการเคลื่อนตัวของแมกมาในชั้นเนื้อโลกไม่เท่ากัน ดังนั้นจึงทำให้แผ่นธรณีภาคในแต่ละส่วนมีอัตราการเคลื่อนที่ไม่เท่าหรือไม่พร้อมกันด้วยทำให้เปลือกโลกบางส่วนถลายเลื่อนผ่านและเฉือนกันเองทางด้านข้างไปบนพื้นเปลือกโลก สันเขากลางมหาสมุทรและแนวร่องลึกใต้มหาสมุทรก็ถูกรอยเลื่อนแปรสภาพขนาดใหญ่นี้ตัดเฉือนเป็นแนวเหลื่อมกันอยู่เช่นกัน มีลักษณะเป็นแนวรอยแตกแคบยาว มีทิศทางตั้งฉากกับแนวเทือกเขากลางมหาสมุทรและแนวร่องลึกใต้มหาสมุทร นอกจากนี้การเคลื่อนที่เฉียดข้างกันของแผ่นธรณีภาคอาจส่งผลให้เกิดคลื่นไหวสะเทือนและพัฒนาไปเป็นปรากฏการณ์แผ่นดินไหวระดับตื้นถึงระดับกลาง และนี่คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่งเกิดมาจากปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาซึ่งเกิดจากการแปรสันฐาน สรุปได้ว่าปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาซึ่งเกิดจากการแปรสันฐานได้แก่ แนวแผ่นดินไหวระดับตื้นถึงระดับลึกและปรากฏการณ์ระเบิดของแนวภูเขาไฟ ปรากฏการณ์เช่นนี้ได้เกิดขึ้นในโลกของเรานับตั้งแต่อดีตจนมาถึงช่วงเวลาปัจจุบัน
ครับ แล้ววันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยา ซึ่งเกิดจากการแปรสันฐานลักษณะต่างๆ กันไปแล้วนะครับ คงทำให้นักเรียนได้เข้าใจว่า การแปรสันฐานในลักษณะต่างๆ เกิดขึ้นได้อย่างไร และการแปรสันฐานในแต่ละลักษณะนั้น สามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาในรูปแบบใดได้บ้าง
ค่ะก็ต้องกราบขอบคุณคลิปดีๆนะคะ จากมหาวิทยาลัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนเห็นภาพ มองภาพได้ชัดเจนขึ้นนะคะ เกี่ยวกับการแปรสันฐานของแผ่นธรณีภาคนั่นเองนะคะ ซึ่ง กระบวนการแปรสันฐานนี้นะคะก็ทำให้เกิด แรงกระทำต่างๆซึ่งกระทำต่อหินนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในเปลือกโลกแล้วก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางธรณีวิทยาแล้วก็ ชั้นหินเปลือกโลกทั้งในระดับตื้นแล้วก็ระดับลึกซึ่งมีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะเริ่มแรกเลยก็เรียกว่าชั้นหินคดโค้งค่ะชั้นหินคดโค้งนี้นะคะก็คือรอยคดโค้งที่ปรากฏในหินเปลือกโลกเกิดจากความแค้นและความเครียดของเปลือกโลกนะคะรอยชั้นหินคดโค้งที่สำคัญนะคะก็จะประกอบด้วยชั้นหินคดโค้งรูปประทุนชั้นหินคดโค้งรูปประทุนหงายชั้นหินคดโค้งแบบนอนทับและชั้นหินคดโค้งแบบพับผ้า นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ชั้นหินคดโค้งรูปประทุนแล้วก็รูปประทุนหงายนั่นเองนะคะต่อมาอันนี้เห็นไหมเห็นภาพชัดไหมนักเรียน นี่ ชั้นหินคดโค้งรูปประทุนหงายนะคะก็จะอยู่ที่บริเวณเรนโบว์เบซินนะคะของรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกานะคะก็ต้องขอขอบคุณภาพจากวิกิพีเดียนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชั้นหินคดโค้งรูปประทุนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพลักษณะหินแบบนี้นะคะเอามาให้ดูอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาขอบคุณภาพจาก Google นะคะ ทีนี้นอกจากนี้นะคะก็จะมีชั้นหินคดโค้งที่เป็นลักษณะแบบนอนทับนั่นเองนะคะนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นะ แบบนอนทับนะคะ แล้วก็มีชั้นหินคดโค้งแบบพับผ้าด้วยนะคะแบบพับผ้านะคะ แบบพับผ้าก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองนี่ก็เป็นเอามาให้นักเรียนดูนะเป็นภาพที่1ก็เป็นแบบสมมาตรเนาะแบบที่2คือแบบนอนทับค่ะและแบบที่3ก็เป็นรอยคดโค้งแบบพับผ้า นั่นเองนะคะเห็นไหมคะ ภาพชัดมากเลยนะ ทีนี้เรามาดูรอยเลื่อนค่ะรอยเลื่อนนะคะก็คือชั้นหินเมื่อถูก แรงเค้นมากระทำจนแตกหักแล้วก็เคลื่อนที่ตามระนาบรอยแตกนะคะสามารถจำแนกรอยเลื่อนตามแรงเค้นที่มากระทำได้3ประเภทด้วยกันนะคะซึ่งก็จะเป็นลักษณะของรอยเลื่อน ปกติรอยเลื่อนย้อนแล้วก็รอยเลื่อนตามแนวระดับนั่นเองนะคะรอยเลื่อนปกติก็จะเป็นลักษณะนี้รอยเลื่อนย้อนจะเป็นลักษณะนี้นะคะแล้วก็รอยเลื่อนย้อนมุม ตามแนวระดับนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นรอยเลื่อนไปทางด้านซ้ายแล้วก็รอยเลื่อนไปทางด้านขวา นะ ก็จะเห็นภาพนะแบบนี้ นั่นเอง อันนี้นะคะก็เป็นลักษณะของแนวแตกค่ะแนวแตกก็คือร่องรอยที่เกิดจากแรงเครียดและแรงเค้นจากกระบวนการภายในโลกที่กระทำต่อมวลหินขนาดใหญ่ที่สำคัญนะคะ ก็จะมี1ก็คือเกิดจากการหดตัวเนื่องจากอุณหภูมิลดลงหรือจากการเย็นตัวของหินอัคนีเช่นแท่งหินบะซอลต์นะคะแท่งหินบะซอลต์นี้ก็ อันนี้คุณครูมาให้ดูนะอยู่ที่ม่อนกองหินจังหวัดแพร่นะคะ อันที่สองนะคะก็คือเกิดจากสิ่งที่เคยกดทับถูกพาออกไปทำให้เนื้อหินด้านล่างกระเทาะแตกออกเป็นแผ่นก็จะเป็นรอยกระเทาะในหินขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ เป็นหินกาบมนนะนักเรียน แยกเป็นหินกาบนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วคุณครูอยากจะถามนักเรียนค่ะขอเรียนตอบคำถามท้ายคลิปของครูนะคะก็คือ การเคลื่อนที่ของธรณีภาคมีลักษณะสำคัญ อะไรบ้างนะการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคนั้นมีลักษณะสำคัญอย่างไรบ้างและ ชั้นหินคดโค้งเกิดจากปรากฏการณ์ใด ชั้นหินคดโค้งเกิดจากปรากฏการณ์ใดนะคะขอให้เรียนตอบคำถามครูแล้วก็ ตอบในเฟซกลุ่มของเรานะคะ หวังว่านักเรียนจะมีความสุขกับการเรียนค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย